เอาเผ็ดค่ะคุณลุงเผ็ดค่ะ ขายอาหารป่ามาเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้สั่งเป็นผัดเผ็ดหนูไปแล้วก็ผัดเผ็ดกบนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันลุงตรงนี้เขาเรียกว่าเซเว่นอะไรอะคะ
เซเว่นนายาว
นายาว เราจะจอดตรงนี้กี่โมงอะคะ
จอดตรงนี้บ่ายโมงถึงเนี่ยแหละ
บ่ายโมงถึงประมาณหกโมงเย็น
หกโมงเย็นประมาณ
อ่า
พริกแกงจะทำเองไม่
นี่ พริกแกงตำเองด้วย
ไม่ไม่ซื้อตลาด
เมื่อกี้หนูซื้อไปแล้วอร่อยมาก
นะ
ใช่
ดีนะลุงกำลังจะฟัง แต่เช้าแล้วไม่ไหวแล้วร่างกายไม่ไหว
มีกบ มีหนู มีปลาไหล มีไก่บ้าน มีอะไรอีกอะคุณลุง
กบปลาไหลมีปลาบึก
หมูป่า ปลาบึก โอ้ งูเห่าก็มีนะทุกคน เป็นแบบแกงป่าเลย
กบนี่ใส่หน่อไม้ไหม
นี่ ใส่จ้ะพ่อ ใส่หน่อไม้ด้วย นี่เป็นกบนะคะ หน่อไม้ดองนี่ดูค่ะใบกระเพราอ่า กระชายนี่ขายมากี่ปีแล้วเนี่ยพ่อ
ยี่สิบปีแล้ว
โอ้ยี่สิบปี
แต่ไม่ได้ขายอย่างนี้นะอยู่กับบ้าน
อ๋อ แต่ก่อนขายอยู่บ้าน
ใช่ แล้วมันมันไม่ work
อื ม
มันไม่ work มันไม่ work ก็ เนี่ยมาแบบประหลาดประลาย
อ
อยู่บ้านืนะ
ม จ้ะ
เออมามั่งไม่มามั่ง
จ้ะราคานี้เริ่มต้นนี่เท่าไหร่พ่อ
เริ่มต้นที่แปดสิบบาท
แปดสิบบาท อ่า มีมีอะไรแพงสุดพ่อ
ปลาไหลอ่ะ
ปลาไหลเท่าไหร่พ่อ
ปลาไหลร้อยขึ้น
ปลาไหลลอยขึ้น แล้วงูเห่าแล้วพ่อ
งูเห่าก็ร้อยขึ้น
อ๋อ ไม่แพง หากินยากด้วย
งูเห่าโล โลครึ่งอ่ะ
โอ
สี่ร้อ้ยกว่า
จ้าพ่อ โอ้ น่ากินมาก
เดี๋ยวเปิดร้านก่อน
ใบยี่หร่าค่ะ
คนโอ้ลุงใส่ไม่ได้เหม็น
อ๋อ บอกว่าเมนูนี้เท่าไหร่เนี่ยพ่อ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทดูดีได้เยอะมากเลย
ลงละแปดสิบบาท
อันนี้เป็น แกงหนูนานะคะ
เมื่อวานมีกระลอก
นี่โอ้เมื่อวานนี้มีกระรอกเหรอพ่ออืม
โทรจองกันหมดเลย
อ๋อ
นั่น
หนูนาเท่าไหร่พ่อ
หนูนาก็แปดสิบเหมือนกัน
หนูนาก็แปดสิบนะคะ นี่ นี่ตลอดไหมเนี่ยพ่อหนูนา
หนูนาไม่ตลอด
อ๋อหนูนาไม่ตลอด แล้วแต่เขาจะได้ใช่ไหมคะ
เว้นไปตั้งหลายอาทิตย์เนี่ยเพิ่งได้มา
โอ้นี่เพิ่งได้มานะคะนี่ใส่หน่อไม้ดองอยู่อืมหอมมากเลยค่ะน่ากินมาก
เพิ่งได้มาเมื่อเช้าเนี่ย ถ้ามีของแปลกอะขอให้รีบโทรบอก
จ้ะ
ขอบอกบอกอะเขากระจายแล้ว
อื
เพราะเนี่ย
ม อิ้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ขายอยู่หน้าเซเว่นนายาวนะคะประบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงนะคะจนถึงประมาณหกโมงเย็นค่ะ